พิเศษเฉพาะ Nornnaidee ไปเที่ยวเวียดนามครั้งเดียวเที่ยวได้ตั้ง2ที่แค่คนละ 8,500 บาท เป็นแพ็กเกจค่าเครื่องบินและที่พัก ใครที่สนใจอยากจองจิ้มลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์ได้เลย แต่ก่อนที่เบนจะพาทุกคนไปดูโปรไปดูกันก่อนว่าเบนไปที่ไหนมาบ้างในราคานี้ คืนแรกเราจะพักในตัวเมืองดานังนะคะ เข้าพักที่โรงแรมโนโวเทลดานังพรีเมียร์ฮันริเวอร์เป็นโรงแรม 4-5 ดาวเลยนะ แถมติดริมน้ำเห็นสะพานมังกรที่เป็นสัญลักษณ์ หลังจากเช็คอินเสร็จสามารถ plan ต่อเองได้เลยนะคะ ว่าจะไปที่ไหนแต่แพ็กเกจนี้เขารวมบัตรเข้าดานังดาวน์ทาวน์หรือสวนสนุกในตัวเมืองนั่นแหละ วันที่ 2 เราจะได้นั่งกระเช้าขึ้นไปเที่ยวบนบานาฮิลคืนนี้เราจะนอนบนนี้ด้วยนะคะ ชื่อโรงแรมว่าเมอร์เคียวดานังเฟรนช์วิลเลจมันพิเศษตรงที่เราอ่ะได้เดินเที่ยวข้างบนเนี้ยทั้งตอนเย็นและกลางคืนแบบไม่มีนักท่องเที่ยวเลย มีแต่คนที่เข้าพักข้างบนจริงๆอ่ะจะออกมาเดินเล่นกัน ตอนเช้าเบนก็นั่งกระเช้าลงมาถ่ายรูปที่โกลเด้นบีชก่อนนะคะ หรือสะพานมือที่หลายๆ คนต้องรู้จักนั่นแหละ แล้วก็กลับขึ้นไปทานอาหารเช้าแล้วก็เช็คเอาท์แล้วก็บินกลับไทย สรุปแพ็กเกจนี้นะคะ ราคาเท่าไหร่แล้วได้อะไรบ้าง อันนี้จะเป็นโปรโมชั่นพิเศษจาก Skyfun ที่ให้ Nornnaidee มาแจกทุกคนนะคะ กับโปรโมชั่นที่ชื่อว่าดานังเวียดนาม Fun and Easy Package เป็นแพ็คตั๋วเครื่องบินบวกที่พัก 3 วัน 2 คืน ราคาอยู่ที่ 17,000 บาทสำหรับ 2 คน หรือหารกันคนละ 8,500 บาท เป็นราคาตั๋วเครื่องบินและที่พักจริง ๆ นอกจากตั๋วเครื่องบินแล้วได้อะไรบ้างมาฟังกันค่ะ ได้น้ำหนักกระเป๋าโหลด 20 กิโลกรัม ที่พักคืนแรกได้นอนที่โนโวเทลดานังนะคะ ที่เป็นให้ดูไปแล้ว คืนที่ 2 จะนอนบนเมอร์เคียวดานังนะคะ แล้วก็ได้บัตรเข้าบานาฮิลเคเบิลคาร์ได้บัตรเข้าดานังดาวน์ทาวน์ด้วย โปรโมชั่นนี้เหมาะมากๆสำหรับคนไม่มีเวลาแต่อยากเที่ยวนะคะ เที่ยวแค่ 3 วัน 2 คืนก็ได้ไปต่างประเทศแล้วแก ย้ำอีกรอบว่าราคานี้เป็นแพ็กเกจที่พักและตั๋วเครื่องบิน ส่วนค่าเดินทางค่าสถานที่หรือจะไปไหน plan กันเองเดินทางกันเองนะจ๊ะ งบก็น้อยใช้เวลาก็น้อยแต่ได้เที่ยวถึงต่างประเทศ ลองแท็กเพื่อนชวนแฟนดูโปรโมชั่นเนี้ยมันคุ้มจริงๆ